สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโบอีกครั้งนะคะ จากวิดีโอที่แล้วก็ทำการหักข้าวโพด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้าวโพดเราเนี่ยมันแก่นะ และก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ แต่ก็ต้องทำนะ เพราะว่าดูสิข้าวโพดมันแก่หมดแล้ว Hello everyone, Bo again. If you continue watching my video, the last video I harvest the corn and I'm not feeling well, so I have work to do. I need to take a corn to boil, cook it. ก็จะทำการเตรียมข้าวโพดแล้วก็เอาไปต้มนะคะ นี่ก็จะมีหม้อนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไม่ต้องล้างก่อน ต้องต้องปอกเปลือกอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ไปดูค่ะ โอเค มาเลยค่ะ เราเราก็ต้องปอกให้เปลือกเหลือบางๆนะคะ เพราะว่ามันจะสุกง่ายเนาะ แล้วเราจะต้มทั้งเปลือกเพราะว่ามันจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยมีกลิ่นหอม I will cook with the the corn leaf, but have to peel to be not too many leaf, and the corn will smell good if you leave if you cook like this. ส่วนเปลือกที่เราปอกออกนะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องวัว เดี๋ยวจะให้ดูว่าเม็ดเขาอ่ะ มัน มันสวยนะคะ มันไม่ค่อย เขาเรียกว่ามันไม่หล่ออ่ะ ดูสิ มันเต็มอ่ะ คือมัน มันไม่หล่ออ่ะ มันเต็มอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม แต่บอกว่าเลยว่าต้มไปเนี่ย มันจะอร่อยมากอะ <laughs> อร่อยจนแบบว่า จนแบบว่าครั้งที่แล้วกินเยอะมาก จนน้อง น้องปีเตอร์นะคะ ช่อง YouTube เนาะ มาแซวว่าห้ามกินเกินมาละสิบฝัก ใช่ค่ะ กินแล้วเพลิน เคยซื้อตามถนนนะคะ ข้างถนนที่เขาขายเยอะน่ะ มันเม็ดฝักใหญ่จริงนะคะ ฝักใหญ่แล้วก็เต็มด้วย แต่มันไม่มีรสชาติเลยค่ะ สู้อันขี้เหร่แบบเราไม่ได้นะคะ รสชาตินี่โอ้โหโคตรจะสีสันเลยค่ะ <laughs> ดูฝักนี้สิคะ ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีคนที่รู้จักเขาขอฝักแก่นะคะ เอาไว้ไปทำพันธุ์ แอปก็เก็บไว้ให้เขาสามฝักอยู่ เดี๋ยวครั้งรอบต่อไปแอปจะปลูกแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ดูว่ามันจะโอเคไหม แต่การทำพันธุ์เนี่ย ถ้าเราปลูก โดยไม่เตรียมหลุมอย่างดีอะ เมล็ดก่อนที่เขาจะงอกเนี่ย มันจะโดนแมลงกินนะ เพราะว่าสังเกตว่าตอนที่เมล็ดที่เราจะปลูกเนี่ย เขามีการเคลือบนะคะ เคลือบสารป้องกันแมลงทำลายนะคะ ทุกคน ไอ้ที่สีส้มๆอ่ะ เออ นั่นแหละ เขาก็เคลือบนะ ทุกคน ก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่า จะพูดว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกษตรอินทรีย์นี่หมายถึงว่าทุกระบบการผลิตของเขาเนี่ย จะต้องไม่มีสารเคมีเลยนะคะ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์นะ แอดก็ใช้คำผิดนะคะ ก็ต้องพูดว่าผักปลอดสารพิษนะคะ แต่ว่าทางภาษาอังกฤษอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำศัพท์อะไรอ่ะ มันก็พูดว่าออร์แกนิกอ่ะ ออร์แกนิกมันก็คือผักปลอด ผักอินทรีย์นะคะ ก็เลย แต่บางทีเราไปพูดกับวิชาการมากก็ไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้นะ เราก็พูดในลักษณะของคนไม่รู้นะคะ ว่าเราก็เรียกว่าผักอินทรีย์ แต่มันไม่ถูก มันต้องเรียกว่าผักปลอดสารพิษนะคะทุกคน แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย แอดก็ไม่รู้ แอดก็พูดออร์แกนิกไปเลย <laughs> ก็มาเล่าบอกกัน นี่ จากนั้นก็จะเอาไปล้างนะคะ เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปใส่หม้อ ล้างรอบเดียวพอนะคะ แล้วก็ใส่หม้อ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ โอ้โห วันนี้ได้กินข้าวโพดครับ เนี่ยดูสิคะ สวยไหมคะ เนี่ยไม่อยากจะแบบ This my corn is very perfect perfect you see มันสวยมากนะทุกคน โอ้ยแอดไม่อยากสิเบาเลย เห็นหน้าตาอย่างนี้ปลูกข้าวโพดก็ได้กินอยู่เฮ้ย นี่นะคะ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นการเตรียมข้าวโพดของเรานะคะ คือคือการแปรรูปข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะเป็นการรีวิวนะคะข้าวโพดของเราอร่อยขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเราจะมีมีคลิปนะคะ ถ้าเราไปทำเป็นคลิปเดียวนะคะทุกคน เออ ก็คลิปก็ออกทุกวันนะ ตอนห้าโมงเย็นนะคะ จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เพราะว่าแอดทำการเกษตรนะคะ ถ้าคลิปอย่างอื่นเนี่ยก็ออกเวลาที่ตามสถานการณ์นะคะ <laughs> เพราะเราไม่สะดวกถ่ายวิดีโอนะคะ การออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะยาว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ I have to finish my video. I hope you enjoy my video. Don't forget to hit like, subscribe. See you next video. I will reviews my corn, how is yummy. Bye bye. สวัสดีครับ.